เวลาที่ผู้หญิงแสดงออกถึงความต้องการที่แท้จริง กับผู้ชายในความสัมพันธ์ช่วงไม่ถึง 2 เดือนแล้วผู้ชายหายไปเลยปัญหามักจะอยู่ตรงนี้ครับ 1. ความต้องการ ความชัดเจน Define the relationship ผู้หญิงอาจเริ่มถามว่า เราเป็นอะไรกันแน่ คุณจริงจังกับฉันแค่ไหน สำหรับผู้หญิงนี่คือการหาความมั่นคง แต่สำหรับผู้ชายบางคนมันคือแรงกดดันที่เขายังไม่พร้อมจะรับผิดชอบ เลยเลือกเงียบหาย แทนที่จะตอบตรงๆ 2. ความต้องการเวลาและความใส่ใจ ผู้หญิงอาจพูดว่าอยากเจอกันบ่อยขึ้น อยากให้เขามีเวลาให้หรืออยากให้การสื่อสารต่อเนื่องมากขึ้น ผู้ชายบางคนจะตีความว่า เธอต้องการมากเกินไป หรือรู้สึกถูกควบคุม เลยถอยออกไปเพื่อรักษาอิสระของตัวเอง 3. ความต้องการความซื่อสัตย์ผู้หญิงอาจบอกตรงๆว่าไม่อยากให้เขาไปคุยกับคนอื่น ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มีความลับ ผู้ชายที่ยังไม่ได้จริงจังหรือยังเผื่อเลือก จะรู้ทันทีว่าไปต่อไม่ได้ ทางออกที่ง่ายที่สุดของเขาคือ หายไป 4. ความต้องการการพัฒนาไปข้างหน้า ผู้หญิงอาจเริ่มพูดถึงอนาคตเช่นวางแผนทริปด้วยกันแนะนำเพื่อนหรือครอบครัวให้รู้จัก สำหรับผู้ชายที่ยังมองว่าแค่คุยเล่นๆนี่คือสัญญาณอันตรายที่เขาไม่อยากผูกมัดทำไมผู้ชายหายไปเมื่อคุณสาวๆเริ่มจริงจัง ในวงเล็บเกินไป เพราะจริงๆ แล้วเราหลายคนเคยผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาบ้างแล้วพวกสาวๆเราถูกดึงดูดด้วยคำพูดสวยหรู แต่ขาดความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่จะสร้างสายสัมพันธ์จริงจัง และผมอยากบอกคุณผู้หญิง ว่าเราจะดึงดูดผู้ชายที่พร้อมสำหรับมีคู่รักในความสัมพันธ์จริง ๆ ได้ยังไง อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูน่าดึงดูดในสายตาของผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ไม่ใช่ผู้ชายที่ยังสับสนหรือเล่นเกม หรือเป็นเด็กที่ยังไม่เติบโตทางด้านวุฒิภาวะ แต่เป็นผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คำตอบที่ผมจะบอกนั้นไม่ใช่สิ่งที่คำแนะนำการเดททั่วไปบอกไว้หรอกนะครับ แต่มันคือ นี่คือ 7 คุณสมบัติที่ทำให้ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ถูกดึงดูดเข้าหาเหมือนดังต้องมนต์ข้อที่ 1. ผู้หญิงคนนั้นเธอรู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องการการยืนยันตลอดเวลา 2. เธอสื่อสารตรงไปตรงมาโดยไม่เล่นเกม 3. เธอมีชีวิตและความหลงใหลของตัวเอง 4. เธอจัดการความขัดแย้งอย่างมีวุฒิภาวะ 5. เธอแสดงความเห็นอกเห็นใจและเมตตาอย่างแท้จริง 6. เธอสบายใจกับการเปราะบางทางอารมณ์ ในวงเล็บกล้าที่จะเปิดใจอย่างแท้จริง 7. รับผิดชอบต่ออารมณ์ของตัวเอง